วันนี้เจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟหัวลำโพงโพสต์ภาพตามหาผู้หญิงคนหนึ่งในโซเชียลมีเดียครับผู้หญิงคนนี้เธออุ้มเด็กอยู่ในมือแต่ว่าอีกภาพหนึ่งเห็นว่าเธอออกไปจากสถานีรถไฟหัวลำโพงโดยที่ไม่มีเด็กแล้วครับ ภาพวงจรปิดในสถานีรถไฟหัวลำโพง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมเสื้อลายสีเหลืองแดง อุ้มเด็กทารกลงมานะครับไม่ชัดเจนว่าเป็นแม่ของเด็กหรือไม่เธอลงมาจากรถไฟสายนครศรีธรรมราชกรุงเทพช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 10 เมษายน จากนั้นกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งก็จับภาพไว้ได้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเธอนั้นวางเด็กเอาไว้หลังร้านขายของที่กำลังก่อสร้าง จากนั้นเห็นภาพนี้จะเห็นว่าเธอไม่ได้อุ้มเด็กแล้วนะครับและก็เดินออกไปจากสถานีรถไฟหัวลำโพงใช้ประตูทางออกตรงข้ามกับคลองผดุงกรุงเกษมมีท่าทางเร่งรีบ ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือเธอขึ้นรถโดยสารที่เชื่อว่าจะเป็นรถแท็กซี่ ออกไปจากสถานีรถไฟหัวลำโพง เมื่อเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟมาพบเด็กนำไปส่งที่โรงพยาบาลกลางขณะนี้เด็กนั้นถูกส่งตัวไปที่สถานสงเคราะห์แห่งหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟก็โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดในโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อจะตามหาผู้หญิงในภาพล่าสุดมีคนที่ติดต่อเข้ามาอ้างว่าเป็นญาติจากจังหวัดศรีสะเกษต้องการจะรับตัวเด็กกลับไปแต่ก็ยังไม่มีเบาะแสผู้หญิงที่เห็นในภาพครับ